พี่โจ้คะ ดูคอนเทนต์พี่โจ้มาทั้งช่องแล้วค่ะ ก็ยังเขียนไม่ออก มันยังไงครับน้องรัก มันไม่รู้จะเขียนอะไรพี่ ทำภารกิจตัวละครก็แล้ว love line game line มีธีมแล้ว มีพล็อตแล้ว ทำเรื่องย่อก็แล้ว ทำทรีทเมนต์ก็แล้ว แต่เนื้อหามันมีอยู่นิดเดียว พี่โจ้บอกให้ร่างต้นกลางจบ แต่หนูเขียนต้นแล้วอยากไปเขียนจบเลย ลองใช้วิธีทรีทเมนต์แล้วก็ยังคิดไม่ออก หนูพยายามคิด conflict ของเรื่องแล้ว ลองครบทุกวิธีแล้วค่ะ หนูหมดหนทางแล้ว หนูจะวางปากกาแล้ว อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว ใครบอกว่าครบยังครับ เพราะทางออกอะมันไม่ได้มีอยู่ทางเดียว แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่สองทาง สิบทางก็ยังน้อยไป เอาอะไรมาลองหมด หยิบปากกาขึ้นมาใหม่แล้วใช้วิธีนี้ รู้จัก subplot ยังอะ subplot คืออะไรครับ คุณจะรู้จัก subplot ได้ คุณต้องรู้จักพล็อตก่อน เคยพูดไปแล้วว่าพล็อตไม่ใช่ธีม และพล็อตก็ไม่ใช่เรื่องย่อ แต่พูดภาษาง่ายๆเลยนะ พล็อตเป็นสถานการณ์ของเรื่องที่คุณกำลังจะเล่า เช่น พล็อตอุ้มลูกหนีผัว พล็อตฝาแฝดสลับตัว พล็อตดอกฟ้ากับหมาวัด พล็อตราชสีห์กับหนู คือคนตัวเล็กที่สู้กับอำนาจคนตัวใหญ่ แล้วก็มีอีกมากมายสารพัดพล็อตต่างๆที่โจยกตัวอย่างเมื่อกี้ มันคือสารพัดพล็อตจดไว้ในกระดาษหน่อย หรือดูรูปข้างบนก็ได้ ทีนี้ไอสารพัดพล็อตพวกนั้นนะเราก็หยิบมาสร้างเป็นเรื่องเป็นราว ตัวอย่าง จะหยิบพล็อตดอกฟ้ากับหมาวัดมาเล่า พระเอกเป็นเด็กวัดติดดิน นางเอกเป็นลูกคุณหนู วาดถนนขึ้นมาเส้นหนึ่งบนหน้าจอเนี่ยตั้งต้นกลางจบไว้ มาเริ่มที่หมุดต้นก่อน พระนางมันตกหลุมรักกัน แต่อุปสรรคคือความจนของพระเอก พ่อแม่นางเอกไม่ปลื้ม ต่อมาที่หมุดกลาง วางภารกิจไว้ว่าพระเอกจะต้องทำยังไงถึงจะเอาชนะใจพ่อแม่นางเอก และสุดท้ายที่หมุดจบ เรื่องของคุณจบแบบไหน happy ending ไหม ถ้า happy ending ก็สมหวัง ทีเนี้ยพอเห็นภาพแบบนี้แล้วอะพอไปเขียนทรีทเมนต์มา ก็บอกว่าไม่รู้จะเล่าอะไรอีก คือตรงกลางอะเราใส่คำว่าภารกิจไว้ถูกปะคราวนี้ทำไง subplot ก็เข้ามาสิ subplot ก็คือพล็อตที่ย่อยลงมาจากพล็อตหลัก ซึ่งไอพล็อตย่อยอะมันก็คืออีสารพัดพล็อตข้างบนอะที่ยกตัวอย่างไปนั่นแหละ เราก็ไปเพิ่มพวกนั้นเข้ามา เข้ามาเล่าเป็นอีกเส้นเรื่องเล็ก ๆ ได้ เมื่อกี้พล็อตหลักของเราคืออะไรนะ ดอกฟ้ากับหมาวัดใช่ปะคุณก็ลองดูว่าจะหยิบพล็อตอื่นๆที่เห็นอยู่ข้างบนเนี้ยจะหยิบพล็อตไหนมายำเอามาปรุงได้ อย่าเพิ่งไปคิดว่าดอกฟ้ากับหมาวัดอะมันเข้ากับพล็อตอื่นไม่ได้ มาดูนี่โจจะดึงตัวอย่างแบบดาดๆมาเลยนะ จะหยิบพล็อตฝาแฝดมาเป็น subplot เช่นพระเอกอะมันเป็นคนจนใช่ไหมแต่บังเอิญชีวิตเบื้องหลังของพระเอกอะมันพลัดพรากจากครอบครัวตั้งแต่เล็กๆจากเหตุการณ์เรือล่มแฝดพี่อะยังอยู่กับครอบครัว สุขสบายดี แต่ตัวพระเอกที่เป็นแฝดน้องอะพลัดมากับคลื่น มาเกยหาดเป็นเด็กวัดไม่รู้ที่มาที่ไป จู่ๆพ่อแม่นางเอกอะที่ไม่ชอบพระเอกอะก็ไปเห็นแฝดพี่ของพระเอกอะเป็นเจ้าของธุรกิจดัง ก็เลยเข้าใจว่านั่นน่ะคือพระเอก เข้าใจผิดว่าพระเอกอะเป็นเงาะซ่อนรูปไปอีก แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ ไอ้พระเอกก็สงสัยว่าทำไมพ่อแม่นางเอกถึงยอมง่ายๆ สืบไปสืบมาก็เลยตามเจอแฝดพี่ จนสองพี่น้องได้เจอกัน ถึงตรงนี้หยุดก่อนนะ ลองดูบนถนนอีกครั้งหนึ่งมีเรื่องให้ใส่บนถนนหรือยัง พอเป็นลูกคนรวยจบได้ไหม พอยังจบได้ไหม ไม่ได้ subplot เมื่อสร้างขึ้นมาแล้ว กรุณารากมันไปต่อครับ พี่น้องเจอกันแล้วแล้วไงต่อ ถ้าจบเลยตรงนี้นะ หมุดจบก็อาจจะเขียนได้ว่าในที่สุดพ่อแม่นางเอกก็ยอมไม่คบกัน เพราะว่ารู้ว่าแท้ที่จริงแล้วอะพระเอกเป็นคนรวย แต่มันเอ๊ะไหมเธออาจจะบอกว่าพี่โจหนูว่าเขียนแสนคำเพิ่มแค่เนี้ยก็ยังเขียนไปไม่ถึงฉากจบอยู่ดี แต่จริง ๆ แล้วอะมันควรเอ๊ะ แต่ไม่ใช่เอ๊ะจุดนี้ เธอต้องเอ๊ะว่าอีห่าจบแบบนี้มันไม่ง่ายไปแล้ววะ แล้วจะสร้างทำไม subplot ฝาแฝดอะการมีแฝดพี่เข้ามานี่มันไร้ประโยชน์มากเลย ถ้าจะแค่นี้นะ ก็ใช้ตัวพ่อแม่พระเอกอะตามหาพระเอกเองก็หมดเรื่อง แต่เมื่อคุณสร้างตัวละครแฝดพี่ขึ้นมาแล้วอะคุณก็ต้องรับผิดชอบมันฮะ อ่ะน้องนักเขียนก็โวยวายอีก รับผิดชอบอะไรอีกอะพี่ แค่นี้ดูก็ประสาทแดกอยู่แล้ว อย่าเพิ่งเกรี้ยวกราด คอนเทนต์นี้คอนเทนต์อะไร subplot ก็รับผิดชอบมันด้วยการหยิบ subplot นั่นแหละ เพิ่มมาเติมเต็มเรื่องอีกไง ดูซิ subplot ที่เหลือคืออะไร ราชสีห์กับหนู หยิบมันลงมา หยิบมันลงมาทำไม ก็มาเติมเต็มชีวิตเบื้องหลังของพี่ไง แฝดพี่อะแฝดพี่ที่อยู่ในครอบครัวที่ดูเหมือนจะสุขสบายเนาะ แต่โปรไฟล์ของมันเนี่ยแฝดพี่เป็นคนเรียนไม่เก่งทำกิจการครอบครัวไม่ได้ซ้ำร้ายก็ยังถูกพ่อกับแม่เนี่ยบังคับให้ดูแลธุรกิจครอบครัวอีก ทั้งที่ตัวมันไม่อยากทำ มันอาจจะไปมีความฝันอย่างอื่น เช่น อยากเป็นนักร้อง แต่พอมาเจอกับแฝดน้องอะรู้ยังภารกิจของพระเอกมันถูกเพิ่มมาแล้ว พระเอกต้องช่วยแฝดพี่ครับ ไม่ใช่พระเอกเป็นส้มหล่น เป็นคนรวยแล้วได้คู่กับนางเอกเลย ไม่ใช่พระเอก ถึงจุดนี้แล้วนักเขียนต้องทำยังไง กลับไปที่หมุดต้นเรื่องไปทำอะไร ไปเพิ่ม เพิ่มอะไร ก็เพิ่มโปรไฟล์ character ของพระเอกไง ให้มันเป็นคนฉลาดเรียน ให้มันเป็นคนเรียนเก่ง ยากจนอย่างเดียวไม่ได้ละ ต้องมีเงื่อนไขที่ได้เปรียบตัวละครอื่นด้วย คราวนี้ตัวละครมันจะถูกเพิ่มเติมภารกิจเข้าไป ไอเนื้อที่ถนนว่างๆที่เหลืออยู่อะที่น้องบอกว่าไม่รู้จะเขียนอะไรตั้งแต่แรก รู้อย่างว่าจะเขียนอะไร ใส่ภารกิจเพิ่มเข้าไปครับ พระเอกช่วยแฝดพี่ พระเอกไม่ได้ขึ้นไปทำแทนนะ แต่พระเอกต้องคอย support แฝดพี่ คอยอยู่เบื้องหลัง เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ตัวละครพระเอกเนี่ยมันหนุนตัวละครรอง คราวเนี้ยไอ้ subplot เส้นของฝาแฝดเนี่ยมันจะเริ่มมีน้ำหนักขึ้น พอ subplot มันหนักขึ้นอ่ะมันก็จะไปเสริมกำลังพล็อตหลักด้วย หมาวัดตัวหนึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถดูแลครอบครัวได้ มันช่วยพี่ชายได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ คนแบบพระเอกเนี่ยยังดูแลนางเอกได้ด้วย ก็เพิ่ม love line เข้าไป love line ที่คุณมีอยู่ตั้งแต่แรกอะอย่ามาบอกให้ช่วยคิด love line อีกนะ ถ้าคิดไม่ออกก็ไปขี้ก่อน ไปเอาของเสียในร่างกายออกก่อน แล้วกลับมานั่งคิดดีๆ ว่า love line จะเติมยังไง นี่ช่วยเรื่อง subplot แล้วนะ มาถึงจุดเนี้ยถ้าเราเป็นพ่อแม่นางเอกเนี่ยเราก็อยากจะยกนางเอกให้แล้วใช่ไหมแล้วไอ้การยกให้เนี่ยก็ไม่ได้ยกให้เพราะว่าพระเอกรวยอย่างเดียวด้วย แต่พระเอกอ่ะมันมีคุณค่ามากพอที่สมควรจะได้รับความรักขออภัยที่ต้องพูดแบบนี้นะเพราะ mindset ของโจ้เนี่ยความรักอย่างเดียวมันกินไม่ได้ ความรักจะต้องพาชีวิตเราไปรอดด้วย ดังนั้นก็จะเห็นเลยเดี๋ยวว่าเหตุผลที่แท้จริงเนี่ยที่พระเอกได้สมรักกับนางเอกเนี่ยนะไม่ใช่เพราะมันรวยอย่างเดียว แต่มันมีความสามารถมากพอที่จะเอาชนะอุปสรรคอื่นๆได้ ซึ่งตรงเนี้ย subplot เข้ามาช่วยอย่างที่สำคัญคืออุปสรรคที่เอาชนะได้เนี่ยไม่ใช่แค่อุปสรรคของมันคนเดียวด้วยนะพระเอกอะแต่เป็นอุปสรรคของแฝดพี่ด้วย จากหนูตัวหนึ่งที่ต้องอยู่ภายใต้ราชสีห์ของพ่อกับแม่เห็นไหมในที่สุดก็ได้มีโอกาสไปทำตามความฝัน หลังจากที่พระเอกเข้ามา ตัวละครที่เราสร้างขึ้นเนี่ยโดยมี subplot ให้มันน่ะมันยังทำหน้าที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันด้วย ถ้าถึงขนาดนี้แล้วยังไม่หนำใจนะ กลัวเรื่องยังไม่ถึงแสนคำอีกอะก็เพิ่มนางรองให้แฝดพี่ไปก็ได้ เพิ่มคู่ให้แฝดพี่ไป get ปะจำไว้ตรงนี้นะครับ subplot งอกขึ้นได้ แต่เพิ่มตัวละครไหนมา ต้องใส่ภารกิจเข้าไปให้มันคราวนี้เรื่องมีอะไรเล่าเยอะเลย ดีไม่ดีนะไอ้นางรองที่เพิ่มเข้ามาก็ได้ subplot ของนางรองอีกอ่ะคราวนี้มีปัญหาอีกพี่โจล้านคำแล้วไม่จบสักทีอ่ะเอาเรื่อง subplot ก่อน ถึงตรงนี้ทางสว่างหรือยังไปครับไปทำ subplot พอรู้จัก subplot แล้วเนี่ยรับประกันได้เลยว่าเส้นทางของเพื่อนๆเนี่ยไม่มีที่ว่างเคว้งคว้างแน่นอน ตกท้องช้างไม่มี แล้วพี่ก็รู้แล้วว่าคลิปหน้าพี่จะทำคลิปอะไร subplot เยอะมากพี่โจจบไม่ลงคอนเทนต์หน้าเจอกัน